รีบรีบรีบหน่อยนะครับ คือผมจะไม่ไหวแล้วครับ ครับ ครับผม โอเค หนาวไปหมด เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย เจ๊ของที่ผมสั่งได้ไหมครับ
อ่ะ
โอ้โห
เจ้บอกเลยนะว่ารอบเนี้ย เด้งดึง นุ่มลิ้น หวานละมุน
คุณภ